โอเค สวัสดีครับ มากันหรือยัง มากันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ดูไปด้วยทำไปด้วยก็ได้นะ ทำแยก2จอ แยก2จอเป็นกันปะ อันนี้คือ ไฟล์1คลิกนะครับ คือผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้กดลิงก์ ไม่ใช้แบบกดลิงก์มานานแล้วไง ทุกวันนี้ผมก็เอาเมลใส่ แล้วก็โยกไฟล์เมลมาจาก ที่เคยรันไว้แล้ว คือเคยทำไฟล์เมลไว้แล้ว ก็โยกไฟล์เมลมา แล้วก็เอาชื่อเมลใส่ แล้วก็รันได้เลย ไม่ต้องมีการยืนยันอะไรไง ผมทำอย่างนี้มานานแล้วไง แต่ผมไม่รู้ว่ากดลิงก์แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยคืออะไร เพราะผมไม่ได้ใช้นานแล้วอะ วิธีกดลิงก์อะนะ งั้นเดี๋ยวเรามาไปดูกัน เนี่ยคำถามที่ถามผมว่า แก้ตรงไหนบ้าง แก้ตรงไหนบ้างล่ะ เราเข้าไปในไฟล์เนี่ย นะ เราไปในไฟล์นี้ นี่คือไฟล์ที่1 ไฟล์ที่2 ไฟล์ที่3 ที่เราต้องแก้ แล้วก็ไฟล์ที่4 ไฟล์ตัวนี้ที่เราก็ต้องแก้เหมือนกัน นะ เราเข้าไปไฟล์แรกก่อน เอาไฟล์นี้ก่อน ไฟล์ py ก่อน เนี่ย ตรงเนี้ย เราต้องใส่ MID ของตัวเอง นะครับ เนี่ย ไอ้4บรรทัดเนี่ย แล้วก็ ไอ้3ไฟล์เนี้ย เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกัน เราเปิดเข้าไปมันจะเป็นคล้ายๆกันเลย เปิด owner เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย MID ตรงเนี้ย แต่อย่าไปขยับตัวอื่นนะ ตัวอื่นไม่ต้องขยับ แก้แค่ MID เนี่ย ที่เป็นตัวเลขปนกับภาษาอังกฤษ มันจะเหมือนกันหมดเลย 3 ไฟล์เนี่ย 3 ไฟล์เนี่ยเปิดเข้าไปมันจะเหมือนกันหมด ต้องทำเหมือนกันหมด ตรงเนี้ยเหมือนกัน นะครับ เราทำครบหมดแล้ว 4 ไฟล์แล้วคำถามต่อไป พี่ ใส่ไฟล์เมลยังไงใส่เมลเข้าไปยังไง กดเข้าไปดู นี่เห็นคนตัวนี้ปะข้างในวงเล็บเนี่ย เดี๋ยวผม เนี่ยบรรทัดเนี้ย <coughs> เมลของเรานะเมลตัวหลักของเรา เราต้องใส่ก็คือ ทำงี้ปุ๊บ ลูกน้ำ2ลูกอะเห็นปะ เห็นกันปะ อักษรนะเราอย่าไปใส่ไอตัวนี้นะไอ เนี่ยไอตัวเดียวเนี่ย2ครั้งไม่ได้นะ เราต้องใส่ไอตัวคู่อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่เมลเข้าไปตึ๊บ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  @gmail ตึ๊บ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  .com พอเราใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ เหมือนเดิมลูกน้ำคู่ ปิดท้าย ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ใส่ไอเนี่ยไอตรงเนี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เราก็ใส่ขั้นแล้วก็ใส่ลูกน้ำคู่อีกครั้งหนึ่งปุ๊บทีนี้เราก็เอาใส่รหัส เมลของเราปั๊บปั๊บเข้าไป เสร็จแล้ว เราก็ใส่ลูกน้ำคู่ อย่างนี้ แค่นี้เราก็เสร็จ งงกันปะ แล้วทีนี้ <coughs> เวลาเรารันเข้าไปอ่ะในแอปอ่ะมันจะให้ ตัวเลขมา4ตัวมั้ง4ตัว ที่หน้าจอไลน์เรามันจะเด้งขึ้นมาแบบให้เราใส่รหัสเลย หน้าจอแอปไลน์เราเด้งขึ้นมาให้เราใส่รหัสเราก็เอา4ตัวเลขที่มันโผล่ขึ้นมาในแอปอ่ะ จะมี4ตัวอยู่ติดกันเราก็เอาไปใส่ ครบปุ๊บก็ยืนยันแล้วทีเนี้ยเราก็รอ ทีนี้คลิกเกอร์ก็ต้องใส่เมลนะ คลิกเกอร์ใส่เมลจะดีที่สุดเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรา อยากลบแอป ไลน์ละแอปไลน์มันเยอะเนี่ยเราก็ลบได้เลยแต่ว่า คลิกเรายังไม่ตายนะมันยังอยู่ เราสามารถเอาไฟล์เมลอ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้คือในเซิร์ฟผมนะ อันนี้ในเซิร์ฟผม เนี่ยไฟล์เมลเป็นหน้าตายังไง คือหลังจากที่เราใส่รหัสเสร็จปุ๊บ มันจะโผล่ขึ้นมาเลย มันจะโผล่ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเองของมันเลย เนี่ยเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยเห็นปะ พวก at เนี่ยที่มี at เนี่ย ไฟล์เมลหมดเลยนะ ถามว่าพี่ทำไมเมลพี่มันเป็นชื่ออย่างนั้น คือผมใช้เมลผีในการทำ ในการเอาไปล็อกกับไลน์อ่ะ ส่วนเมลตัวหลักของผมก็นี่เอง นี่ไงไฟล์ตัวนี้ไงเห็นปะ @gmail มันจะโผล่ขึ้นมาเอง เนี่ยชื่อมันจะเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไฟล์เมลเวลาผมจะ <coughs> เล่นทีอย่างเงี้ย ผมใส่เมลเข้าไปในไฟล์สมมุติว่า เนี่ย ผมจะเล่นไฟล์ตัวเนี้ย ผมก็ใส่ชื่อเมลเข้าไปปุ๊บใส่ชื่อเมลเข้าไปปุ๊บแล้วผมก็เข้าไป ในไฟล์ผมก็หาไฟล์ตัวเองทีเนี้ย ไฟล์พวกนี้แหละหาไฟล์ตัวเอง แล้วกดจิ้มค้างแล้วก็คัดลอกไปลงรวมกันใน ไอเนี้ยเราเนี่ย อันนี้คือขั้นตอนของผมนะผมทำเนี่ยเอามาวางตรงเนี้ย ถ้าเราหาถูกกัน แล้วทีนี้จะไม่มีการยืนยันอะไรเลยแล้วผมก็รันปุ๊บผมก็เล่นเลย ไม่ได้กดลิงก์ไม่อะไรเลย เดี๋ยวผมจะรันให้ดูก็ได้ ปุ๊บเมื่อกี้อะไรนะ20 20p เหรอเดี๋ยว 20p ก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะมันล็อกเองแล้ว เนี่ยนั่งดูเนี่ยมันล็อกอินเองหมดแล้ว20ตัว นี่ไงชื่อตัวหลักของผม ตัวที่ควบคุม clicker พวกเนี้ย พวกนี้มีแต่ชื่อ clicker หมดเลย นะ นี่แหละ ขั้นตอนของผมก็คือผมจะไม่มีอารมณ์แบบว่าไปนั่งกดลิงก์อย่างนี้ไง แล้วผมก็ไม่ได้มีการยืนยัน รหัสอะไรกันนานแล้วอ่ะผมก็ทำอย่างเงี้ย ผมจะเล่นไฟล์ไหนสมมุติ ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะ เนี่ยมันเล่นได้แล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ ao bot line ao bot line ตัวไหนวะ ตัวนี้แหละ มั้ง เดี๋ยวดูก่อน ใช่ตัวนี้แหละแล้วทีนี้ผมก็เล่นได้เลย แค่นี้ไม่มีการยืนยันอะไรละ รันเสร็จผมก็เล่นได้อย่างนี้ เฮ้ย เนี่ย นะ คลิกมาครบหมด ทุกตัวล็อกเองอัตโนมัติแต่ คลิกพวก clicker พวกเนี้ย ผมไม่มีไลน์มันแล้วนะไลน์คือผมสมมุติว่าผม login เทลอะไรเรียบร้อยแล้วเอาคลิกเข้าไปแล้วแล้วผมไปยืนยัน คลิกทุกตัวครบแล้วผมลบทิ้งเลย คืออย่างเงี้ย แต่ตัว clicker เองไม่ได้หายไปไหนไฟล์มันอยู่กับเราไฟล์มีเพราะเราไม่ได้ลบบัญชี เราก็มีไฟล์ก็สรุปว่าผมมี clicker 20 ตัวโดยไม่มีแอปเพราะว่าผมรักษาไฟล์เมลไว้ นะ งงกันไหม ไม่งงนะอย่างงนะห้ามงง ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจ stream หลุดครับพี่ ก็นี่แหละแล้วสอนไปแล้วเราค่อยมา ถ้าเราคนมาทีหลังก็มาไล่ดูเอาแล้วกันนะครับ